นี่ก็ฝาก ทุกหน่วยนะครับที่ลงไป ตรวจก็เป็นการ ตรงที่จะไปเนี่ยเป็นโรงฟอกย้อมเนี่ย นะ ก็ ภารกิจก็คือดูเรื่องน้ำเสียน้ำอะไรเป็นหลัก นะครับก็ขอให้ให้ ไปลักษณะเราขอความร่วมมือ ขอเข้าไปตรวจสอบร่วมกันและมีตัวแทนภาคประชาชนด้วย ที่เป็นคณะทำงานสายคลองเข้าไปแล้วก็ตรงจุดไหนที่มันมีการดำเนินการที่ผิดก็ให้ระงับแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายนะครับ มีการปรับปรุงแก้ไขแล้วก็มีการบันทึกอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เรื่องการตรวจทั้งหลายก็รวบรวมส่งให้ทางคณะต่างๆที่ติดตามก็ไปตามดูว่าที่ได้สั่งการไว้ นะครับตาม อำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานก็จะเป็น ก็เดี๋ยวคงจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะก็ให้ทางรองกรมนได้ได้ชี้แจง
พอดีมีคน ร้องเรียนเข้าไปทางท่านผู้ว่าการจังหวัด ว่าทางโรงงานเนี่ย ปล่อยน้ำส่งน้ำเสียอะไรอะไรออกไป นะฮะมีน้ำเสียออกไปอะไรตอนนี้ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ให้ทางพวกเราออกมาดู ในข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไงก็โดยให้ทางท่านรองกรมน เป็นหัวหน้าทีมออกมา
การย้อมผ้าที่นี่เนี่ยเราตรวจสอบแล้วเราพบอะไรบ้างนะครับ
ในขั้นต้นเนี่ยเราไปตรวจดูบ่อบำบัดนะครับ สภาพบ่อบำบัดเนี่ยวันนี้คือเขาหยุด การบำบัดนะฮะยังไม่ได้ปล่อยน้ำออกไป เราก็ขอให้เขาเนี่ยช่วยดำเนินกรรมวิธีเหมือนกับที่ ปฏิบัติตามปกติ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งสักชั่วโมงสองชั่วโมงเขาบอกว่าจะรอการตกตะกอนอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
นะเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะไปตรวจโรงอื่นก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราเดินดูรอบๆบริเวณท่อระบายน้ำทิ้งนะฮะแล้วก็คลองด้านข้างอะไรต่างๆเนี่ยเราก็พบว่ามีรถน้ำคันหนึ่งนะเข้ามา แล้วก็นำ น้ำที่จากการ
ฟอกย้อม
ฟอกย้อมเนี่ย
ครับ
มาปล่อยที่นี่
ย้อม
นะมาปล่อยที่นี่ หลังจากที่เราดูแล้วปั๊บเราก็มาตรวจเอกสาร
ครับผม
นะฮะก็พบว่าโรงงานที่ นำน้ำมาปล่อยที่เนี่ยอนุญาตในใบอนุญาตอุตสาหกรรมเนี่ยอนุญาตให้ ปล่อยน้ำนำน้ำมาบำบัด
ครับ
ที่ที่เหมาะสม
ในสถานที่ที่กำหนด
นะฮะในสถานที่ที่กำหนดได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูว่าสถานที่ที่กำหนดมันที่ไหน
อ๋อ
นะครับใช่ที่นี่หรือเปล่า
ครับผม
เราก็จะต้องมาตรวจดูว่าโรงงานนี้ มีใบอนุญาตที่สามารถรับน้ำจากโรงงานอื่นมาบำบัดได้ด้วยหรือไม่
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องกลับไปตรวจสอบที่ หลักฐานที่
อุตสาหกรรมจังหวัด
อุตสาหกรรมจังหวัด
ครับคาดว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ น่าจะไม่เกินเท่าไหร่
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ นะ
อ่าไม่ไม่เกิน
หนึ่ง
หนึ่งสัปดาห์
ประมาณหนึ่งสัปดาห์